สวัสดีครับ ผมอำนวยบูรณไทย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านด่านหอยวิทยานะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับนวัตกรรม ในการจัดการเรียนรู้ในการบริหารจัดการสถานศึกษานะครับ ให้มีคุณภาพนะครับ ซึ่งโรงเรียนบ้านด่านหอยวิทยานั้นได้ใช้ นวัตกรรม ลานหอยวิถีใหม่วิถีคุณภาพลานหอยโมเดล ซึ่งนวัตกรรมอันนี้เราได้ ร่วมกันคิด ร่วมกันพัฒนามาโดย ต่อยอด จากลานหอยโมเดล แล้วก็เอา สี่ ประเด็นหลัก ซึ่งเป็นนโยบายของสพทนะครับนำมา มาต่อยอดใช้ก็คือนั่นหมายถึงก็คือความ ปลอดภัยความเสมอภาคและให้โอกาส ด้านคุณภาพและด้านประสิทธิภาพ ซึ่งซึ่งทั้งทั้งนโยบายทั้ง สี่ ด้านนั้นนะครับ ก็นำมาบูรณาการ ร่วมกับลานหอยโมเดล แล้วก็ส่งผลนะครับคุณภาพใน ห้า ด้านนะครับ ซึ่งหมายถึง ห้า จี นะครับ ก็เป็นที่มาของลานหอย ห้า จี โมเดลนะครับ G แรกนะครับก็คือ Good Student นะครับ หมายถึงนักเรียนที่มีคุณภาพ ซึ่งนักเรียนที่มีคุณภาพนั้นต้องเป็นนักเรียนที่มี คุณลักษณะตามหลักสูตรของการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรนะครับ และที่สำคัญมีทักษะชีวิตในเรื่องของการปฏิบัติตนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
Okay, everybody say, take care. And I
Good ที่สองก็คือ Good Teacher นะครับ นักเรียนดี นักเรียนมีคุณภาพ ครูก็ต้องดีตาม มีคุณภาพตามนะครับ โดยผมเองก็ให้ความสนับสนุน และให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนของผู้เรียนนะครับ และก็ที่สำคัญก็คือให้พัฒนาคุณภาพของคุณครูและบุคลากรนะครับ โดยพัฒนาให้ครูมีทักษะในการจัดการเรียนรู้นะครับ มุ่งเน้นนะครับ ลงมือปฏิบัติจริง มุ่งเน้นมุ่งเน้นการกระทำโดยใช้ Active Learning เป็นสำคัญนะครับ จัดการเรียนรู้โดยให้ครูเป็นผู้อำนวยการในการจัดการเรียนรู้นะครับนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ทำกิจกรรมลงมือทำจริงๆนะครับ โดยมุ่งเน้นให้ผู้ให้คุณครูได้จัดทักษะในเรื่องของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นสำคัญ G ต่อไปคือ G ที่สามก็คือ G School อันนี้ก็จะมองในทุกมิตินะในในทุกมิตินะครับ โรงเรียนจะมีคุณภาพได้นะครับ ต้องมองภาพรวมนะในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นด้านอาคารสถานที่ ด้านความสะอาดปลอดภัยนะครับด้านความสวยงามนะครับ ทุกมิติเลยนะครับ เพราะฉะนั้นโรงเรียน Good School นะครับก็ก็เป็นมิติที่ที่ผมให้ความสำคัญนะครับ G ที่สี่ก็คือ G Environment นะครับ Good Environment นะครับ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ซึ่งปัจจุบันนี้ในภาพรวมของประเทศชาติ ในภาพรวมของโลกของเราใบนี้นะครับ สิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญ โรงเรียนก็เป็นส่วนหนึ่ง เป็นองค์กรเล็กๆนะครับ ที่จะต้องมีส่วนร่วมในการพัฒนานะครับ สิ่งแวดล้อมให้ให้มีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยในทุกมิติ ความปลอดภัยทางด้านกายภาพด้านอาคารสถานที่ ความปลอดภัยในเรื่องของสุขภาพอนามัยในเรื่องของโรคอุบัติใหม่นะครับนักเรียนต้องเห็นความสำคัญในตรงนี้นะครับและก็ที่สำคัญก็คือสิ่งแวดล้อมของ โรงเรียนเนี่ยทุกมิติทุกด้านเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็แล้วแต่ต้องเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นสำคัญ กู๊ดสุดท้ายครับ Good Team and Network นะครับซึ่งทุกวันนี้ การทำงานเป็นทีมถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ คุณภาพของคนไทยเนี่ยนะครับอ่อนด้อยเรื่องการทำงานเป็นทีมเพราะฉะนั้นผมจึงปลูกฝังให้คุณครูแล้วก็ ไปจนถึงผู้เรียนนะครับได้รู้จักทักษะในการทำงานเป็นทีมเป็นสิ่งที่สำคัญและอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือข่ายนะครับโรงเรียนไม่ว่าโรงเรียนหรือว่าไม่ว่าจะเป็นส่วนตัวของผู้บริหารเองส่วนตัวของคุณครูเองนะครับแล้วก็รวมถึงนักเรียนด้วย จะต้องมีเครือข่ายเพื่ออะไรครับเพื่อให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้มีกระบวนการ พี แอล ซี นะครับให้ให้เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ก็จะได้องค์ความรู้ใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับกับกับคุณครูและกับผู้เรียนนั่นคือผลที่เกิดขึ้นจากการใช้นวัตกรรมลานหอยวิถีใหม่และวิถีคุณภาพลานหอย ห้าจี โมเดลส่งผลต่อ Good Student Good Teacher Good School Good Environment Good Team and Network ครับ
โควิดอยู่รอบตัวเราไม่อาจเห็นด้วยตาเปล่าเป็นไวรัสอันตราย หากหายใจเอาเข้าสู่ร่างกาย มันจะไปทำลายระบบทางเดินหายใจ น้องๆหนูๆป้องกันเอาไว้ให้ดี ใส่แมสทุกที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไวรัสโควิดวิทยาศาสตร์บอกไว้ เชื้ออาจฟุ้งกระจาย อยู่ตามรอบตัวเรา